นะครับผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะครับต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นวิจัยและก็รอคอยนะครับตามคำเรียกร้องเป็นเวลาพอสมควรเลยทีเดียว ตอนนี้นะฮะงานวิจัยนะครับได้ถูกคิดค้นออกมาและก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์มากๆนั่นก็คือตัวนี้เลยครับ ผลิตภัณฑ์ Ridji Ridji นะฮะ Ridji คืออะไรครับก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่ช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของริดสีดวงทวารนั่นเองนะครับริดสีดวงนะครับวันนี้ต้องบอกว่าใครที่เป็นติ่งนอกติ่งในช่องแคบอะไรต่างๆนะครับที่บอกว่าโอ้ปวดทรมานเหลือเกินเวลาเข้าห้องน้ำนะครับไม่ต้องกลัวอีกแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับกับผลิตภัณฑ์ของท่านดร.ณัฐพล โพวิจิตรนะฮะได้คิดค้นวิจัยโดยสถาบัน NSPI นะครับกับผลิตภัณฑ์ที่ออกมานะครับ Ridji เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Ridji นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลนะฮะโรคริดสีดวงทวารโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นมีติ่งเนื้อนะครับ เวลาเข้าห้องน้ำนะครับก็ปวดแสบปวดร้อนนะฮะวันนี้ไม่ต้องกลัวอีกแล้วนะครับทาน Ridji ของเรากล่องเดียวรู้เรื่องแน่นอนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเป็นผลงานวิจัยของสถาบัน NSPI